บทที่ 24 ขอทรงปลดปล่อยข้าพระองค์ออกจากความกลัวอธรรม ความกลัวมีสองประเภท ในทางพระเจ้าและในทางอธรรม เราต้องอธิษฐานว่าขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า ซึ่งเป็นเรื่องดี และอย่าให้พื้นที่สำหรับความกลัวอธรรม ซึ่งเป็นการทรมาน ความกลัวที่ชั่วร้ายที่พบได้บ่อยที่สุดประเภทหนึ่ง คือความเกรงกลัวมนุษย์ หรือความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ เป็นกับดักที่เราเผลอไปได้โดยไม่รู้ตัว เพื่อป้องกันตัวเองจากสิ่งนี้ เราต้องใส่ใจมากขึ้นเกี่ยวกับสิ่งที่พระเจ้าตรัส มากกว่าเป็นสิ่งที่คนอื่นพูด เราต้องมองไปที่พระองค์เพื่อการอนุมัติและการยอมรับ ไม่ใช่มองผู้คน ถ้าพระเจ้าไม่ได้เป็นหนึ่งในใจเรา เราก็เกรงกลัวมนุษย์อยู่ตลอดเวลา การกลัวคนวางบ่วงไว้ แต่บุคคลที่วางใจในพระเจ้าก็ปลอดภัย สุภาษิตบทที่ 29 ข้อที่ 25 ในโลกนี้มีสิ่งน่ากลัวมากมาย บางครั้งแค่รายงานข่าวที่ทำให้เราหวาดกลัว จินตนาการของเราเพียงอย่างเดียวก็สามารถทำให้เรากลัวได้ แต่พระเจ้าต้องการปลดปล่อยเราให้พ้นจากความกลัวตลอดไป 4 วิธีที่ดีที่ขจัดความกลัวอธรรม 1. ขจัดความกลัวอธรรมด้วยการอธิษฐาน พระคัมภีร์กล่าวว่าเมื่อเรากลัว นั่นเป็นเพราะเราไม่ได้รับความรักที่สมบูรณ์ ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ได้ขจัดความกลัวเสีย เพราะความกลัวเข้ากับการลงโทษ และผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 18 ความรักเดียวที่สมบูรณ์แบบคือความรักของพระเจ้า วิธีที่คุณจะสมบูรณ์แบบในความรักของพระเจ้า คือการเข้าใกล้พระองค์ และปล่อยให้พระองค์เติมเต็มคุณด้วยความรักของพระองค์ เมื่อคุณทำเช่นนั้น พระองค์จะปลดปล่อยคุณจากความกลัวทั้งหมด 2. กำจัดความกลัวอธรรม ด้วยการควบคุมสิ่งที่คุณได้รับในใจของคุณ สิ่งของทางโลกมักทำให้เรากลัว คุณได้รับข้อมูลประเภทใดจากโลกนี้ มีสิ่งใดที่ก่อให้เกิดความกลัวในตัวคุณหรือไม่ คุณจะเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นได้อย่างไร คุณไปดูหนังสยองขวัญหรือดูรายการโทรทัศน์ต่อสู้หรือไม่ ให้อ่านพระวจนะคำของพระเจ้าแทน หากการดูข่าวทำให้คุณกลัว อย่าดู หรือใช้เวลาอธิษฐานเผื่อผู้คนและสถานการณ์ที่คุณได้ยินเกี่ยวกับข่าวนั้น ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่ออยู่ใกล้พระเจ้า เช่น เล่นเพลงนมัสการ หรือร้องเพลงสรรเสริญ ในการทรงสถิตของพระเจ้า ความกลัวจะหายไป 3. กำจัดความกลัวอธรรม โดยการอยู่ในพระวจนะคำของพระเจ้า หลายครั้งในชีวิตที่ข้าพเจ้ากลัว ข้าพเจ้าพบว่าความกลัวทั้งหมดหายไปเมื่ออ่านพระคัมภีร์ การรู้ถึงสิ่งที่พระคำของพระเจ้าตรัสเกี่ยวกับความกลัวของเรา และพระสัญญาที่พระองค์ประทานแก่เรา สามารถสร้างความแตกต่างได้ทั้งหมด และเมื่อเผชิญกับความกลัว การพูดพระวจนะออกมาดังๆ เป็นอาวุธอันทรงพลังที่ต่อต้านมัน คุณไม่จำเป็นต้องอ่านหรือพูดพระคัมภีร์เกี่ยวกับความกลัวโดยเฉพาะ การอ่านทุกตอนในพระคัมภีร์สามารถขจัดความกลัวได้ เพราะสามารถพบพระวิญญาณของพระเจ้าได้ในทุกหน้า 4. ขจัดความกลัวอธรรม โดยดำเนินชีวิตในความยำเกรงพระเจ้า ยิ่งคุณรู้จักพระเจ้าและเข้าใจว่าพระองค์เป็นผู้ใด คุณก็จะยิ่งเคารพพระองค์และเกรงกลัวความไม่พอใจของพระองค์ สิ่งนี้เรียกว่าความยำเกรงพระเจ้า และทำให้คุณต้องการเชื่อฟังพระองค์ เป็นสิ่งที่ดึงดูดคุณให้ใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น และเพิ่มความปรารถนาของคุณสำหรับพระองค์มากขึ้น มันทำให้คุณลืมทุกสิ่งที่ทำให้คุณกลัว เพราะมันจางหายไปเลย เมื่อเปรียบเทียบกับพลังอันน่าเกรงขามของพระองค์ เมื่อคุณมีความยำเกรงพระเจ้า คุณกลัวว่าชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรหากไม่มีพระองค์ โนอาห์เป็นแบบอย่างที่ดีของความเกรงกลัวพระเจ้า เหตุผลที่เขาใช้เวลาทั้งหมดนั้นในการเตรียมนาวาสำหรับน้ำท่วมที่จะมาถึง เพราะเขามีความยำเกรงพระเจ้า เพราะโนอาห์มีความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อพระเจ้าทรงเตือนให้รู้ถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่ปรากฏ ท่านจึงยำเกรงและต่อเรือใหญ่ เพื่อช่วยครอบครัวของตนให้รอดพ้นจากความตาย และด้วยเหตุนี้เองท่านจึงได้ติเตียนชาวโลก และได้เป็นทายาทแห่งความชอบธรรม ซึ่งบังเกิดมาจากความเชื่อ ฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 7 ผู้คนหัวเราะเยาะเขาขณะที่เขากำลังสร้างเรือ แต่เขาเชื่อพระเจ้า และเขาสนใจสิ่งที่พระเจ้าตรัสมากกว่าที่มนุษย์พูด และจบลงด้วยการช่วยชีวิตเขาไว้ สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้คือ จงยำเกรงพระเจ้าและรักษาพระบัญญัติของพระองค์ เพราะนี่แหละเป็นหน้าที่ของมนุษย์ทั้งปวง ปัญญาจารย์บทที่ 12 ข้อที่ 13 แล้วสิ่งนี้จะช่วยชีวิตของคุณด้วย 7 สิ่งที่ดีมาจากความยำเกรงพระเจ้า 1. พระพรแห่งการจัดเตรียมของพระเจ้า ท่านวิสุทธิชนทั้งหลายของพระองค์ จงยำเกรงพระเจ้า เพราะผู้ที่ยำเกรงพระองค์ไม่ขลาดแคลน สดุดีบทที่ 34 ข้อที่ 9 2. พระพรของพระเจ้าคุ้มครอง ความยำเกรงพระเจ้านำไปสู่ชีวิต และบุคคลผู้ได้รับแล้วก็หยุดด้วยความพอใจ จะไม่มีอันตรายใดมาเยี่ยมกรายเขา สุภาษิตบทที่ 19 ข้อที่ 23 3. พระพรแห่งความเมตตาของพระเจ้า เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงเหนือแผ่นดินเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาคนที่เกรงกลัวพระองค์ก็ยิ่งใหญ่เท่านั้น สดุดีบทที่ 103 ข้อที่ 11 4. พระพรจากความดีของพระเจ้า ความดีของพระองค์อุดมสักเท่าใด ที่พระองค์ทรงสะสมไว้เพื่อบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระองค์ และทรงกระทำไว้เพื่อผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ต่อหน้าบรรดาบุตรของมนุษย์ สดุดีบทที่ 31 ข้อที่ 19 5. พระพรแห่งความอุดมสมบูรณ์ของพระเจ้า บรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในพระองค์ เขาทั้งหลายวางใจและพระเจ้าทรงช่วยกู้เขา สดุดีบทที่ 22 ข้อที่ 4 6. พระพรแห่งการตอบสนองของพระเจ้า พระองค์ทรงโปรดตามความปรารถนาของบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระองค์ทรงฟังเสียงร้องทูลของเขาด้วย และทรงช่วยเขาให้รอด สดุดีบทที่ 145 ข้อที่ 19 7. พระพรแห่งเสรีภาพของพระเจ้า ความจงรักภักดีและความซื่อสัตย์ได้ลบมลทินบาปชั่ว และคนหลีกเลี่ยงความชั่วร้ายได้ โดยความยำเกรงพระเจ้า สุภาษิตบทที่ 16 ข้อที่ 6 พระเจ้ามีความลึกลับ ไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่ต้องการให้คุณรู้สิ่งเหล่านั้น เพียงแต่พระองค์ต้องการให้คุณเข้าใกล้พระองค์และค้นหา ความลึกลับของพระเจ้ามีอยู่แก่คนที่ยำเกรงพระองค์ และพระองค์จะทรงแจ้งพันธสัญญาของพระองค์แก่เขาเหล่านั้น สดุดีบทที่ 25 ข้อที่ 14 พระเจ้าต้องการให้คุณเดินไปกับพระองค์และพูดคุยกับพระองค์และมีความสัมพันธ์กับพระองค์ ซึ่งพระองค์จะทรงแบ่งปันพระองค์เองกับคุณ และบอกคุณในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน และคุณจะไม่มีทางรู้เว้นแต่พระองค์จะทรงเปิดเผยแก่คุณ เมื่อคุณเข้าใกล้และเงียบเพียงพอ พระองค์จะกระซิบความลับในใจคุณ และมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ในช่วงเวลานั้นความกลัวทั้งหมดของคุณจะหายไป ขอให้พระเจ้าพูดกับคุณในวันนี้ คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นความแข็งแกร่งของชีวิตข้าพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะเกรงกลัวผู้ใดเล่า แม้ว่ากองทัพทั้งหมดจะล้อมข้าพระองค์และทำสงครามกับข้าพระองค์ ข้าพระองค์ก็ไม่กลัว พระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะกลัวผู้ใดเล่า พระเจ้าทรงเป็นที่กำบังเข้มแข็งแห่งชีวิตข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะต้องเกรงใคร เมื่อคนทำชั่วเข้ามาหาข้าพเจ้า เพื่อจะกินเนื้อข้าพเจ้า คือปฏิปักษ์และคู่อริของข้าพเจ้า เขาจะสะดุดและล้มลง แม้กองทัพตั้งค่ายสู้ข้าพเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าจะไม่กลัว แม้ข้าพเจ้าจะได้รับภัยสงคราม ข้าพเจ้ายังไว้ใจได้อยู่ สดุดีบทที่ 27 ข้อที่ 1 ถึง 3 ข้าพระองค์จะเข้มแข็งและกล้าหาญ เพราะข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์อยู่กับข้าพระองค์ทุกที่ที่ข้าพระองค์ไป เราสั่งเจ้าไว้แล้วมิใช่หรือว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่าตกใจหรือค้ามกลัวเลย เพราะว่าเจ้าไปในถิ่นฐานใด พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าทรงสถิตกับเจ้า โยชูวาบทที่ 1 ข้อที่ 9 ขอทรงปลดปล่อยข้าพระองค์จากความกลัวอธรรม เพราะข้าพระองค์รู้ว่าความกลัวไม่เคยเกิดขึ้นในพระองค์ ขอทรงปกป้องหัวใจและจิตใจของข้าพระองค์จากวิญญาณแห่งความกลัว สิ่งที่ข้าพระองค์กลัวในวันนี้คือ ในวงเล็บบอกชื่ออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณกลัว ขอทรงมาแทนที่ความกลัวนั้นด้วยความรักที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ หากข้าพระองค์มีความคิดใดๆในใจ ซึ่งเต็มไปด้วยความกลัว ขอทรงเปิดเผยแก่ข้าพระองค์ หากข้าพระองค์ได้ละทิ้งพระองค์ และในสถานการณ์ของข้าพระองค์ โปรดช่วยข้าพระองค์ ย้อนกระบวนการนั้น เพื่อให้จิตใจของข้าพระองค์หลุดพ้นจากสถานการณ์ และอยู่กับพระองค์ ขอทรงสำแดงให้ข้าพระองค์เห็นที่ที่ข้าพระองค์ยอมให้ความกลัวอย่างรากลึก และขอทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ที่จะหยุดยั้งมัน ขจัดความกลัว การถูกปฏิเสธ และความเกรงกลัวมนุษย์ให้หมดไปจากภายในข้าพระองค์ และแทนที่ด้วยความยำเกรงพระเจ้า พระวจนะของพระองค์กล่าวว่า พระองค์จะทรงบรรจุความยำเกรงพระองค์ลงในจิตใจของประชากรของพระองค์ และพระองค์จะไม่ทรงละทิ้งการทำดีของพวกเขา เราจะกระทำพันธสัญญานิรันดร์กับเขาทั้งหลาย อันว่าเราจะไม่หันจากการกระทำความดีแก่เขาทั้งหลาย และเราจะบรรจุความยำเกรงเราไว้ในใจของเขาทั้งหลาย เพื่อว่าเขาจะไม่ได้หันไปจากเรา เยเรมีย์บทที่ 32 ข้อที่ 40 ข้าพระองค์อธิษฐานให้พระองค์จะทรงกระทำอย่างนั้นเพื่อข้าพระองค์ ข้าพระองค์รู้ว่าพระองค์ไม่ได้ประทานวิญญาณแห่งความกลัวแก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงปฏิเสธสิ่งนั้น และขออ้างฤทธิเดช ความรัก และจิตใจที่ดีที่พระองค์ทรงมีต่อข้าพระองค์ ความดีของพระองค์อุดมสักเท่าใด ที่พระองค์ทรงสะสมไว้เพื่อบรรดาผู้ที่เกรงกลัวพระองค์ และทรงกระทำไว้เพื่อผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ ต่อหน้าบรรดาบุตรของมนุษย์ สดุดีบทที่ 31 ข้อที่ 19 เพราะข้าพระองค์ได้รับอาณาจักรที่ไม่อาจสั่นคลอนได้ ขอประทานพระคุณที่จะปรนนิบัติพระองค์ด้วยความเคารพยำเกรงพระเจ้าตลอดชีวิต เหตุฉะนั้น ครั้นเราได้แผ่นดินที่ไม่หวั่นไหวมาแล้ว ก็ให้เราขอบพระคุณพระเจ้า เพื่อเราจะได้ปฏิบัติพระเจ้า ตามชอบพระทัยของพระองค์ ด้วยความเคารพและยำเกรง ฮีบรูบทที่ 12 ข้อที่ 28 ขอบพระคุณพระองค์ที่ความยำเกรงพระเจ้านำไปสู่ชีวิต และบุคคลผู้ได้รับแล้วก็หยุดด้วยความพอใจ จะไม่มีอันตรายใดมาเยี่ยมกรายเขา สุภาษิตบทที่ 19 ข้อที่ 23 ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์เติบโตในความยำเกรง และความเคารพต่อพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะเป็นที่พอพระทัยพระองค์ และหลีกหนีจากแผนการชั่วร้ายสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ ขอบพระคุณที่ผู้ยำเกรงพระองค์จะไม่มีวันขาดแคลนสิ่งดีใดๆ ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซู พระสัญญาของพระเจ้าสำหรับข้าพเจ้า เพราะว่าพระเจ้าไม่ได้ทรงประทานจิตใจที่ขลาดกลัวให้เรา แต่ได้ทรงประทานจิตที่กอบด้วยฤทธิ์ ความรัก และการบังคับตนเองให้แก่เรา 2 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 7 ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ได้ขจัดความกลัวเสีย เพราะความกลัวเข้ากับการลงโทษ และผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสอนพระมรรคาของพระองค์แก่ข้าพระองค์ เพื่อข้าพระองค์จะดำเนินในความจริงของพระองค์ ขอทรงสำรวมใจของข้าพระองค์ให้ยำเกรงพระนามของพระองค์ สดุดีบทที่ 86 ข้อที่ 11 แล้วเขาจะทูลเรา แต่เราจะไม่ตอบ เขาจะแสวงหาเรา แต่จะไม่พบเรา เพราะว่าเขาเกลียดความรู้ และไม่เลือกเอาความยำเกรงพระเจ้า สุภาษิตบทที่ 1 ข้อที่ 28 ถึง 29 ถ้าเจ้าร้องหาความรอบรู้ และเปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจ ถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาดุจหาเงิน และเสาะหาปัญญายังหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้ นั่นแหละ เจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้า และพบความรู้ของพระเจ้า สุภาษิตบทที่ 2 ข้อที่ 3 ถึง 5